ช่ำๆค่ะ แล้วก็มือก็จะเป็นอย่างนี้ค่ะ แดง ชมพูชมพูจ้า เก็บกินสักหน่อยนะจ้า เดินชมป่ากันจ้า นี่คือต้นบลูเบอร์รี่ทั้งหมดเลยนะคะ ที่เหยียบเหยียบไปเนี่ย <coughs> หลีกเลี่ยงไม่ได้ค่ะ มันจำเป็นต้องเหยียบ จริงๆก็ไม่ได้อยากเหยียบต้นบลูเบอร์รี่ แต่ว่าต้นบลูเบอร์รี่ก็คือเต็มไปทั้งป่าค่ะ ก็เลยจำเป็นต้องเหยียบ เฮ้ย กินสักหน่อยนะเนี่ย เป็นอย่าง หักกิ่งเมื่อกี้ค่ะ สีแดงๆนี่คือทิติบานะคะ อันนี้ เอาไปทำแยมค่ะ เดี๋ยววันหน้าค่อยมาเก็บนะคะ ทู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 โอ้ดูดูดูบลูเบอร์รี่ ใบร่วงแล้วค่ะ แทบจะไม่มีใบละ เหลือแต่ลูกสักพักหนึ่งลูกมันก็จะร่วงค่ะ แล้วก็จะหมดฤดู แล้วก็ต้องรอปีหน้า เยอะที่สุด ในป่านะคะ เห็ดทรัคคันทะเลนค่ะ ขาเหลืองๆ ออกละ แต่ยังไม่เก็บจ้า เพราะว่า มีเต็มป่าค่ะ เห็ดอันเนี้ย ยำอร่อยนะคะ ยำกับลาบแล้วก็ทำแหนม ปีนี้ว่าจะลองทำแหนมดู ยังไม่เคยทำเลยค่ะ แต่ว่าน่าจะอร่อย ดูเห็ดสีขาวๆนี่นะคะทุกคน อันนี้ก็กินได้นะคะ แต่ยังไม่เคยลองดูในหนังสือแล้วค่ะ มีหนังสือเห็ด กินได้ค่ะ แต่ว่าจำชื่อไม่ได้ อยู่ฝั่งนู้นก็มีค่ะ อันนี้ก็จะเยอะเต็มป่าเลยนะคะ เก็บค่ะทีนี้เก็บค่ะ เห็ดเหลืองค่ะ เดี๋ยวไปเก็บเห็ดดำกันนะคะ เห็ดสีดำดำ เต็มถุงแล้วค่ะ เดี๋ยวไปเอาถุงมาใหม่นะคะ วันนี้เอามา3ถุง ตอนนี้คือ ถุงเต็มทั้ง2ถุงแล้วนะคะ เดี๋ยวต้องหาถุง เขียว ถุงเขียวอยู่ไหนเอ่ย เก็บเห็ดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้เวลาก็อีก5 นาที2 ทุ่มค่ะ เพราะฉะนั้นวันนี้ก็ ต้องลาไปก่อนนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้านะคะทุกคน ขอบคุณที่ติดตามรับชมกันนะคะ